รอยบุบรอยนี้ไม่ว่าจะซ่อมแบบไม่ทำสี หรือซ่อมแบบทำสี แล้วให้เป๊ะเหมือนกับที่เพิ่งออกจากโรงงานเลย ยากมาก อ้าวพ่นสีทำไมถึงจะไม่เหมือนก็แค่เอาสูตรที่มาจากโรงงานผสมแล้วก็พ่นเป๊ะแล้วแค่นี้ ไม่ใช่นะครับ สีนี้เนี่ยเป็นสีทองเมทัลลิก เมทัลลิกก็คือมันจะมีส่วนผสมของผงโลหะขนาดเล็กนะครับ ผสมเข้าไปในเนื้อสีพ่นมาจากโรงงานเนี่ยเขาใช้หุ่นยนต์พ่น มันจะสม่ำเสมอ ความเร็วเป๊ะ ห้องปลอดฝุ่น ควบคุมอุณหภูมินะครับ แต่พอที่จะต้องมาซ่อมสีเฉพาะจุดเนี่ยแล้วก็ต้องใช้ช่างเนี่ยพ่นนะครับ ช่างจะต้องมีประสบการณ์มากนะครับ ถ้าช่างที่ไม่มีประสบการณ์ การพ่นเนี่ยจะไม่สม่ำเสมอ เร็วบ้างช้าบ้าง ทิศทางไม่ตรงบ้าง ตรงนี้เนี่ยมีผลกับไอ้ผงโลหะขนาดเล็กเนี่ยมันจะเรียงตัวไม่ตรง แล้วมันพอออกแสงเนี่ย มันจะฉลับไปคนละทิศทาง มันก็จะทำให้สีเนี่ยมันออกมืดบ้างสว่างบ้าง มันมั่วไปหมดเลย มันดูแล้วผิดเพี้ยน การซ่อมแบบไม่ทำสี ผมและทีมงานก็ไม่สามารถทำให้ออกมาเป๊ะเหมือนจากที่เพิ่งออกจากโรงงานเช่นกันนะครับ เนื่องจากว่ารอยบุบรอยนี้เนี่ยถูกแฮนด์มอเตอร์ไซค์ตรงปลายเบรกมันเนี่ยทิ่มลงไปจนทำให้เนื้อแลกเกอร์เนี่ยเกิดร่องนะครับ ทีมงานซ่อมไม่หายบุบ มันก็จะทิ้งร่องรอยของไอ้แลกเกอร์ที่เป็นรอยกรีดไปนะครับ ไม่ต้องการให้เห็นรอยขีดเลย ท่านก็คงต้องเลือกวิธีการซ่อมสีเอานะครับ ผมแนะนำให้หาอู่สีที่ได้มาตรฐานนะครับ ของดีมีคุณภาพ ราคาก็ต้องสูงตามนะครับ หากท่านผู้ชมเป็นเจ้าของรถคันนี้ ท่านจะเลือกซ่อมแบบไม่ทำสี หรือซ่อมแบบทำสีดีครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ